แมวมันขี้โมโหเนี่ย จับไม่ได้เลยเห็นไหมเนี่ย ตัวเนี้ย อย่ากัด อย่ากัด ป้าบอกว่าอย่ากัดไง ดูมันขี้โมโห เอ้า เนี่ย นี่จำไม่ได้เลย ให้ข้าวกินทุกวันเนี่ย ดูที่เนี่ย ขอจับหน่อยได้ไหม <laughs> ทำไมวันนี้มันเกรี้ยวกราดจังวะ นิดเดียว ขอจับนิดนึง จับนิดนึง พอแล้ว เนี่ย ตี โห ดูมัน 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 ไม่ได้เล่นนะเนี่ย ไม่ได้เล่นนะนี่ ฮะ เกรี้ยวกราด นี่จะไปเลี้ยงแมวนะ ดูมัน ดูมัน ดู ยังเอาเรื่องอยู่ ยังเอาเรื่องอยู่ ตี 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 ตีเลยเนี่ยฮะ ตี ตีเด็ก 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 ไม่ได้หยอกนะเนี่ยฮะ ไม่ได้หยอกนะฮะ สู้ไว้ นี่ แมวเกรี้ยวกราดเหรอ เกรี้ยว <laughs> เอาเรื่องมา ตี ตี <laughs> แค่นี้เราไม่ไหวแล้ว ไม่จะไปบวกแมวก่อน มือเดียวสู้ไม่ได้